สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาเข้าป่าครับผม สำรวจป่าพี่น้อง หาเบิง หน่อไม้ เบิงเห็ดเห็ดกันได้ออกดอกครับพี่น้อง เห็ดนี่ผมก็หาบ่เป็น <laughs> บ่ฮู้จักเห็ดครับฮู้จักเห็ดปวกเห็ดพอแหละครับ เห็ดอย่างอื่นก็บ่ฮู้จักนี่ครับ พี่น้องสิเห็นมีควายป่าครับพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับควายป่า พุ่นนะ นี่ครับผม เข้าป่าครับผมเบิ่งบรรยากาศ ป่าน้ำกัน อันกับควายป่ากำลัง อันนั้นกำลังกินนมเมียอยู่เนี่ยครับ ครับผม พี่น้องเบิ่งบรรยากาศป่าน้ำกันครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะกอหน่อไม้ครับผม ว่าสิมีหยังบ่เนี่ยครับ ป่าก็สิเป็นประมาณนี้ หน่อไม้ก็สิอยู่ทั้งลุม มันนี่ ปอกฝูงกล้วยปลาพอดีครับ กล้วยข้าเจ้านะครับเปิ้นเอามาเลี้ยงเลาะปลาผมก็เลยเอิ้นกล้วยปลาครับ อ่ะพี่น้องไปไปเบิ่งหน่อไม้กันครับ อ่าครับพี่น้อง มาถึง ปลาหน่อไม้แล้ว ถึงปลาหน่อไม้แล้วหาหน่อไม้ไปกินกับป่นปลาก่อนครับพี่น้อง โอ้ เห็นแล้วครับผม มีควายคนมาหักเอาอยู่ได้แหละ แต่ว่านอนนี่เขาก็ขึ้นครับพี่น้อง นี่ครับผม หาหน่อไม้ไปต้มครับพี่น้องมื้อนี้เฮา สิได้บ่ พาพี่น้อง หมุนปลาหน่อไม้อีกแล้ว โอ้พี่น้องมีอยู่เด้อผมเห็นอยู่ เห็นอยู่เห็นอยู่พี่น้องเห็นอยู่ สิบ่พอได้ต้มอยู่บ่ ครับพี่น้องนอน โอ้นอนนี่ นี่ครับผม นอนอยู่ในการอยู่พี่น้อง สองคนตัวนี้ครับสองนี่กำลังขึ้นมาอีก นี่ครับพี่น้องอีกอันนึงกำลังขึ้นมา อยู่น้ำกันสองอันเลย จัดการพี่น้อง สองครับพี่น้องมองนี่ นี่พี่น้องอีกหน่อหนึ่งครับผม หักเอาเลย นี่ครับ ลังขึ้นเลย กำลังขึ้นมา ท่านเด็กใหญ่คือ กับพี่น้องเห็นอีกแล้วอู้ ขึ้นหลายแถม นี่ครับผม นี่มันเพิ่นหักไปแล้วบ่ นี่จังได๋ โอ้ยังยังพี่น้อง ยังยังยัง เห็นบ่ครับอยู่ในในเดี๋ยวออกมาก่อน นะพี่น้อง เอาจังไดล่ะ คืออยู่ใน อยู่ในล่ะครับ จะออกมาไหน ถึงบ่พี่น้องมือเฮา มันถึงอยู่นะ นี่ครับผม นี่ครับสอง สองสองสอง นี่ครับพี่น้องนอนนึง นี่ เอาออกมาได้บ่ล่ะ ขึ้นสูงแล้วครับเนี่ย ฮึบพับ นี่ครับผม เอาพี่น้อง หลายอยู่หลายอยู่ มองนี่ เดี๋ยวพี่น้องหมุนเข้าไปมองนี่กัน สายหมุนสายหมุดโอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับอันหนึ่งตั้งจกโกอยู่นี่ นี่ครับพี่น้อง มีหนอทั้งนี้อีกพี่น้องใหญ่ๆนี่ ผมจะเอาได้บ่ เอาจังไดล่ะพี่น้อง มันคือบ่ลง นี่ครับ แต่ค่านี่ มันขึ้นไปสูงแล้ว เอา บนอันหนึ่งสูงๆหมด ขึ้นไปสูงแล้ว นี่ครับ มันขึ้นสูงนี่ครับหักลงมา อีกอันหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ โอเค ครับผม โอ้มองเห็นได้ ได้การอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับเห็นอีกแล้ว เห็นแต่อันนี้มันครับมันขึ้นสูงพี่น้อง นี่ ขึ้นสูงแล้ว เดี๋ยวงัดงัดออกมาก่อน นี่ครับ นี่มันจิก นี่ครับจะขึ้นสูงแล้ว เหลือนอถึงมาที่นี่พี่น้อง นอถึงไปเอาทั้งปุ่นครับ นี่ครับพี่พี่น้องเขาลงไปมองนี่ว่างัน ไหนมานี่ครับ หูเดียวได้ครับปองเดียว ในการเลยครับมองนี่ เดี๋ยวเก็บก้อนครับผม โอ้พี่น้องผมสีเบิ้งนอนี่ นี่ครับผม ขึ้นมาโจโกอยู่นี่ครับพี่น้อง โจโกอยู่มีคนเห็นตัวนี้ มีคนเห็นกับเสียเท่าครับพี่น้อง นี่ครับเขาเห็นแล้ว นี่ ถือว่านอเด็กการอยู่ครับเนี่ย การเลยนอเนี่ย ในการเลย อ่าครับพี่น้องหักเอา ฟังเสียงเงียบนี่ กุ๊บเนี่ย น้องงามๆครับผม มาครับ ลุยต่อลุยต่อพี่น้อง โอ้พี่น้องผมจิพาเอา กอนี่ครับ กำลังขึ้นมา ปาดเอาจังไหนล่ะพี่น้อง คือติด ติดครับพี่น้อง อืมก่อน อ๋อกิ่งเข้าไปแล้ว <laughs> นี่ครับมันติดมันติดไอ้ มันติดกัวมัน เอา หมุดเอาครับบัดนี้ พี่น้อง นี่ครับผม นี่ ใหญ่อยู่ เหลืออีกอันหนึ่งจะเอาจังไงวะ หาทางเอากัน อ่ะพี่น้องน้องไม้ยักษ์บัดนี้ อู้ พูดนะ ไม่ยักษ์ พี่ ว่ามีคนเห็นป่ะพี่น้องเห็นป่ะ ไม่ยักษ์เนี่ย นี่ครับ เพื่อนน้องไม้ยักษ์พี่น้อง ขึ้นมาเดี๋ยวจะเป็นลำใหญ่ละ บุพ้นสายตาเขาเลยพี่น้อง มันแข็งมันแข็งมีมันแข็งนั่น นี่ครับ นอเดียว อยู่เลยครับ เดี๋ยวผมหาวิธีเอาก่อน มันอยู่ในฝด เอาครับพี่น้องมาแล้วครับน้องไม้ยักษ์ บักยักษ์ใหญ่เขา เออ บักยักษ์ใหญ่ตัวนี้ พูนครับพี่น้อง ยักษ์ใหญ่เด่น ก็ขึ้นเป็นลำแล้วเด่นพี่น้อง มีดร้อนตัวนี้ ขึ้นเป็นลำแล้ว ขึ้นเป็นลำแล้ว โอ้ครับพี่น้องข้างในมีอีกอันหนึ่ง เอาบ่ได้ครับพี่น้องเขาสิปล่อยมันเป็นลำซะ เขามาเอาอันที่มันหาได้พี่น้อง อันนี้บ่ได้เห็นเป็นลำซะนี่ นี่กำลังขึ้นมาครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ เอาซุ่มง่ายๆนี่แหละครับ อ่าพี่น้องผมสิมุดเข้าไปเอา นี่เอาตัดห่อหลุดครับพี่น้อง อ่า นี่ครับอันหนึ่ง มุดผมมาเลื่อยเอาพี่น้อง อันสองครับ ดามหลุดครับดามแนวหันหลุด เห็นมีกับพี่น้อง เอาจังใดล่ะ โอ้ย ดามมันนี่มันร้อนครับพี่น้องเอาลำบากแบบที่นี่ จะสิตัดจังใดพี่น้องจะสิได้ นี่ผมมันร้อน เห็นไหมครับพี่น้องข้างในน่ะสองหนอเลย เองครับพี่น้องเข้ากอที่สอง โอ้ กอที่สองกันพอแล้วครับมันเอากระสอบมาใส่เลย <laughs> กอที่สองกับพ่อละ หลายแล้ว เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกจักหม่องก่อนครับพี่น้อง เพราะว่า มันจะน้อยใหญ่ครับมื้อนี้ อุปกรณ์ ตัดเฮา ดามร้อนนะ <laughs> นี่ครับผม มุดมุดเข่าสองก่อสองหม่อง เครื่องจุงปุ๋ย <laughs> เอา นี่ครับพี่น้อง ปลาเฮา สำหรับผมกอหน่อไม้ก็ คือเซเว่นแหละครับพี่น้อง หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาครับผม <laughs> หิวยามใดเขาก็แวะมาเข้าป่าครับมาหาหน่อไม้ เดี๋ยวมาเบิ่งหน่อไม้กันพี่น้อง ผมลงสองหม่องเนี่ยเนี่ยลงสองทาผมได้หลายหลาย นี่ครับผม พอกินแล้วครับแค่นี้ หาอยู่หากินครับพี่น้องซ้ำสิอยู่สิกินได้การแล้วครับพี่น้อง หน่อไม้มีแต่หน่อยใหญ่ครับมื้อนี้ โอ้ ในการในการครับพี่น้อง สรุปผลงานกันครับ มื้อนี้ผ้าเขาปลาครับพี่น้อง เครื่อง เครื่องสอบพอดี หน่อไม้ โอ้หนัก กะ มารอเบิ่งหน่อไม้ไปหา เขาเอิ้นหาต้มเอาไปหน่อไม้ไปต้ม หาหน่อไม้ไปต้มเออ หาหน่อไม้ไปต้มมาเลาะปลาครับพี่น้องมื้อนี้เพราะว่ามันบ่แดดมันครึมๆมันก็เลยว่าเออมาเลาะหาหน่อไม้ลองเบิ่ง ครับได้ไปต้มกินกับป่นกับแจ่วครับผม ก็ได้แตะน้อยใหญ่ครับมื้อนี้ลงสอง สองหม่อง สองปอง พอเลยครับพี่น้อง บ่ต้องไปปองอื่นเลย ก็ มื้อนี้ไม้ ไม้ใหม่ <laughs> มาอีกฝั่งทางหนึ่งครับกับมีหน่อไม้ให้ พอได้หาอยู่กับข้าวเดียวครับ เก่าสองหม่องต้อง มีดร้อนก่อนครับ <laughs> มีดร้อนนี่หาบ่ม่วนแหละครับผม ก็ ฝากเป็นกำลังใจช่องหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับผม ก็ถ้าบ่อยากพลาดคลิปก็อย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้ครับพี่น้อง ก็หากินแบบบ้านๆก็สินำเสนอการหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผมบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้พาพี่น้องเบิ่ง ได้เห็นควายป่านำครับพี่น้อง <laughs> ก็ได้เห็นบรรยากาศแบบบ้านๆเฮาไปนำครับผมก็สิมีไป หากินนักแหน่เบาแหน่ใส่บงใส่เบ็ดเฮ็ดกับข้าว ก็ตามช่วงเวลาที่ผมมีผมก็สิจัดให้พี่น้องครับไปเบิ่ง แบบผ่อนคลาย กันไป เรื่อยๆครับผมก็สิพยายามลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งคู่มือแล้วครับพี่น้องคันบ่ได้ติดธุระหยังก็ สิหานั่นหานี่มาให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ก็ เดี๋ยวท้ารุ่นคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้หากินแบบบ้านๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ